สยามจำกัดค่ะ และท่านที่3ค่ะให้ขอเรียนเชิญนาวาเอกจิรวุฒิยุทธชัยรองผู้อำนวยการกองกิจการพลเรือนสำนักกิจการพลเรือนกรมกิจการพลเรือนทหารเรือ ตามมาด้วยคุณภูริพัฒน์ธีรกุลพิสุทธิ์ผู้อำนวยการสำนักความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมทางน้ำเรียนเชิญคุณโอลิเวอร์กิติพงศ์วีระเตชะหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารบริษัทชิวคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน คุณชาติชายกุลนำผลผู้อำนวยการเขตคลองสาน เรียนเชิญคุณจรัสวรรณแก้วก้องกังวานสมาคมเรือไทย และคุณเฉลียวปีการนายกสมาคมการค้าธุรกิจในแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้จะเป็นช็อตที่1ก่อนนะคะสำหรับช็อตที่2นั้นค่ะอย่างที่ทุกท่านคงจะได้เห็นแล้วนะคะว่าเรายังได้รับเกียรติจากท่านคณะทูตนะคะรวมถึงตัวแทนชุมชนแขก VIP หลากหลายท่านด้วยกันที่ให้เกียรติมาร่วมงานในค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนเชิญได้ร่วมถ่ายภาพกับเรา Kindly wait a bit and I will invite you on the stage next. ระหว่างที่ถ่ายภาพนี้นะคะดิฉันขออนุญาตได้เล่าถึงความเป็นมาของการแสดงเมื่อสักครู่สักนิดหนึ่งนะคะสำหรับขบวนที่1นั้นเรียกว่าขบวนมหาธาราแห่งอดีตอนุรุ่งเรืองนะคะที่บอกเล่าถึงจุดกำเนิดการสร้างรากฐานของอารยธรรมและวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงค่ะส่วนขบวนที่2มหาธาราแห่งปัจจุบันอนุรุ่งโรจน์จะเป็นการเข้าสู่ริเวอร์พาร์คแรกเลยนำโดยคุณเบลล่าราณีแคมเปญเมื่อสักครู่นี้นะคะ His Excellency Mr. Kevin Shook, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary, the Embassy of Singapore. Her Excellency Mrs. Eleanor Budliger Artieda, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary, the Embassy of Switzerland. His Excellency Mr. Michael George Desombre, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary, the Embassy of the United States of America. Followed by Miss Yu Meng Chang, Counselor of Culture, the Embassy of China. And Mr. Olivier Richard, Chargé d'Affaires, the Embassy of France. Mr. Dicky Koma, Chargé d'Affaires, the Embassy of Indonesia. Mr. Shigeki Kobayashi, Counselor, the Embassy of Japan. เรียนเชิญคุณพิมพ์สอนศรีสะอาดเลขานุการเอกการศึกษาและวัฒนธรรม The Lao People's Democratic Republic. Followed by Mr. James Anderson, Deputy Head of Mission, the Embassy of New Zealand. ตอนนี้ค่ะถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะคะการลอยกระทงนั่นเองดิฉันให้ขอเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่บนเวทีแห่งนี้นะคะได้นำขบวนไปที่บริเวณท่าน้ำเพื่อลอยกระทงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาร่วมกันได้เลยค่ะเรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะคะสื่อมวลชนส่วนคุณผู้ชมท่านอื่นๆที่กำลังนั่งประจำที่อยู่ เราจะขอความร่วมมือจากทุกท่านนะคะได้ยืนบนเครื่องหมายที่พื้นเพื่อเป็นการเว้นระยะห่างระหว่างลอยกระทงนะคะพร้อมกับการสวมหน้ากากอนามัย เราจะสามารถรับคนได้ที่ 11 คนต่อรอบจำกัดรอบละ 2 นาทีนะคะซึ่งสามารถรองรับคนได้ถึง 630 คนต่อชั่วโมงเท่ากับว่าไม่จำเป็นต้องรีบเลยนะคะเราสามารถที่จะลอยกระทงกันได้อย่างสบายๆนะคะนอกจากนี้เราได้กำหนดทางเข้าทางเดียวทางออกทางเดียวจะไม่มีการเดินทางออกนะคะเพื่อความสะดวกและความเรียบร้อยด้วย
ขออนุญาตทุกท่านนะครับกล้องนี้นะครับ
สู่อนาคตนะคะชุดนางนพมาศนางนพมาศของเราก็คือคุณเบลล่านะคะมีชื่อว่าวิสาลักษณ์ค่ะเราทำการ
การพื้นที่ครับการพื้นที่การ